ย่านแต่บ่งมันสิเกาะอันนี้นี่แหละนี่ บ่งจับนี่พอดีแกงอีลวงใส่บ่ง
คันบ่งจับแล้วสิได้ง่อยๆ หมด
ว้าย กกแก่บ่จักนี่
กกแก่เลย
บ่มีบ่ง บ่มีบ่ง ปลอดภัย ปลอดภัย อุ้ย พอสิมีบ่จักแหละ นั่งรถต้องนั่งจังซี่เลย <laughs> บ่ซั่น นุ่มยานหมด
โอ้ย น้อยๆ แล้วเจ้าก็อย่าเอาหลาย
น้อยๆ ก็เอาแล้วแหละ อีเฮียนก็ไปบ่อีเฮียน ทุกคน ตอนนี้เฮากำลังสิลงท่ง ท่งปะเฮว ส่องมีเรียบร้อย นี่ สำมะเล็ก ย่านแต่บ่งมันสิเกาะอันนี้นี่แหละนี่
ไม่ หันสิเกาะ
บ่งจับนี่พอดีแกงอีลวงใส่บ่ง
คันบ่งจับแล้วสิได้ง่อยๆ หมด
รถไถ ขี่รถไถ รถตักตัก เต้ลงไปหาหอย หาหน่อไม้ หาขุดจิหล่อ มีเสียม ตุกน้ำ นั่งรถต้องนั่งจังซี่เลย บ่ซั่น นุ่มยานหมด
ถ่ายแล้วให้สิมาแต่ดังๆ
ชัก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  นี่ค่ะ ทางไป
พอดีอะ นั่งในต่ำกอกไม่แค่เพลง
เบิ่งดูคืออยากถ่ายห้าง
ไขประตูแม่แม่
ว้าย กกแก่บ่จักนี่
กกแก่เลย
บ่มีบ่ง บ่มีบ่ง ปลอดภัย ปลอดภัย ป้า อย่าบอกได้ว่ามีในนี่
บ่มี
บ่มีติ
ถ้ามันมีมันสิใบซอย
จักสิโตนไปทางใดแล้วบัดนี้ คันมันมีบ่งนี่นะ บ่มีติบ่อีดวง อุ้ย พอสิมีบ่จักแหละ เอามา เอามาหน่อยก็ได้ เออ เอาโลดนะ หาหน่อ ไปเขียว เหลือเสียมบัดนี้ ใส่ ใส่ เอาโลดแหละ แหนงกะแหนงน้อยโพด ว้าว รอดเลย เออ เนี่ย นี่เด้ นี่
เออ พอดีแกะ
เออ พอดีเห็นเก็บนี่ มน
โอ้ย น้อยๆ แล้วเจ้าก็อย่าเอาหลาย
น้อยๆ ก็เอาแล้วแหละ พันจิหล่อ โอ้ย คักอีหลีเด้มื้อแลงนี่ มื้ออื่นพันจิหล่อ ผักกระโดนเป็นสีฝาดๆ พันกับจิหล่อนี่แซ่บแท้ๆ ผักอันนี้เฮาบ่ล้างมันเนาะ เวลากิน กินเลยมันจั่งบ่ฝาด คันล้างน้ำแล้วฝาด ตำกินกับเมี่ยง ตำกินแบบเมี่ยงก็ได้ จักสิกินหมดบ่ แต่ว่าเห็นแล้วมันมือนะท่านผู้ชม เห็นแล้วอยากเก็บมัน กินกับลาบ ลาบปลาตองคักขนาดนั้น นี่ บ่อึด เฮ้ย อันนี้ก็แม่น ปลาสะออน ผักป่า ไอ้สูงโพด ต้องได้ตัดไม้ออก ยังไง แบกน้ำตุกเซาลีไปกิน มันจะมาไหนได้ก่อน ใช่ เพราะมันก็หน่อย บ่อนไว้เขา
เออ ไปนำมื้อนี้แหละ
สิงมหอย สิหาหน่อไม้ สิขุดจิหล่อกับปานนั้น เอาเป้าหนึ่งก็พอ หน่อน้อยๆ ผักกระโปง เอ้า หน่อหนึ่ง กว่าสิเห็นหน่อหนึ่ง เขาไปจูดมันแล้วมันบ่ออกเนี่ย เห็นบ่เจ้าสอง
เอาเลยบ่ได้
ใส
เขาเอา นี่ละ มันอ่อนๆ
เห็นนะ บ่มี ไปเสไปหาขุดจิหล่อดีกว่า มันยังบ่เกิด มันบ่มีท่านผู้ชมเอ๋ย บ่มีจักอัน บ่ได้จักหน่อ แห้งเคิงๆ สงสัยสิมาบ่ถืกบ่อน สิเลาะลงเซแล้วก็ไปขุดจิหล่อแทน หน่อไม้นี่บ่มีแล้วแหละ เนี่ย ยังก็อยู่ในเขาวงกต ทุกคน กินได้เลยทุกคน เนี่ย ผักกระโดน แต่ว่าผักกระโดนท่ง นี่ โอ้ บรรยากาศ เซ มีแม่น้ำใหญ่ เอิ้นว่าเซ โอ้ ลม เฮาก็ไปทางพี้แล้ววะ มีบ่คนจิหล่อนี่ ไป โอ้ หมากหำโป่งแต่ว่านี่ บ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่น ฮูหยัง มันไปไส
มันแล่นมันฮูนะ
โตใหญ่ขนาด ขุดอยู่เซโตใหญ่ขนาดท่านผู้ชม นี่
เด้
ใช่ปะ
โอ้ย เดี๋ยวดีค่ะ
ตัวใหญ่ไหม อุ้ย ตัวเล็กๆ หนึ่ง บรรยากาศ เออ เกิบเหี่ย อยากลงเล่นน้ำ
เอ้ย จิหล่อนี่
ใหญ่เติบ ใหญ่บ่ <laughs> ก็ได้แต่ต้นนั้นเนาะ ใส
ไปลองว่าผักกุม
บ้า ว้า สิฮอดแล้ว มันสับหน่อไม้ มันสิได้ยิน จะพาเก็บผักอีส้มเมืออันนี้กิน เสือกวางไก่ก็มี ท่าน
หอยจูบมีบ่
อันนี้ลงมาขุดอยู่เซ่เนาะ มีแต่โตบักใหญ่ๆ โตบักใหญ่ๆ เดี๋ยวสิลงงมหอยบัดนี้ หน่อไม้ยังบ่เกิด ลงงมหอยเอา จะพาเบิ่งหอย มาแกะเสื้อกัน ลงไปใส่ซุ
เลาะลง
ลงไปพู้น